Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง พอดแคสต์จาก workpoint today สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ workpoint today Explainer Podcast จาก workpoint today ที่จะนำข่าวสารสาระมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อให้คุณเข้าใจในรวดเดียวเหมือนเช่นเคยนะครับ workpoint today Explainer ใน อี พี นี้เราจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไต้หวันที่เดิมทีตึงเครียดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่มดีกรีขึ้นไปอีกเท่าตัวในสัปดาห์นี้จนมีสิทธิ์จะบานปลายไปไกลอย่างที่คาดไม่ถึงเลย คำถามก็คือว่าทำไมจีนถึงอยากรวมไต้หวันครับ แล้วทำไมไต้หวันถึงอยากเป็นเอกราช วันนี้ workpoint today Explainer จะสรุปเรื่องราวนี้ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นจากคำอธิบายของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิทธิพลเครือรัตติการผู้เชี่ยวชาญด้านจีนศึกษาที่อธิบายแบบนี้นะครับว่าในช่วงก่อนยุคราชวงศ์ชิงคือราวคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย จีนไม่ได้มีความสนใจอะไรเกาะไต้หวันด้วยซ้ำนะครับเพราะไต้หวันเป็นเกาะที่อยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ราวๆหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรและมีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์ณเวลานั้นคือต่างคนต่างอยู่ครับ แต่ไต้หวันนั้นเริ่มจะมีความสำคัญกับจีนในยุคราชวงศ์ชิงนะครับคือคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ในแง่ของความมั่นคงครับเพราะว่าตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางการเดินเรือพอดีดังนั้นการครอบครองไต้หวันจึงเป็นสิ่งจำเป็นเนื่องจากไม่ต้องการให้ต่างชาติมายึดไต้หวันเพื่อเป็นฐานที่มั่นจีนจึงทำการสถาปนาไต้หวันให้เป็นจังหวัดในคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ก่อนจะยกระดับเป็นมณฑลในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ครับ โดยในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมื่อจีนพ่ายแพ้สงครามให้กับญี่ปุ่น ไต้หวันจึงกลายเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นแทนนะครับ แต่พอญี่ปุ่นแพ้สงครามโลก จีนจึงทวงไต้หวันคืนมาได้สำเร็จ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครับ ดังนั้นการที่ไต้หวันในปัจจุบันมีอิทธิพลของญี่ปุ่นอยู่อย่างมาก เพราะว่าในอดีตพวกเขาเคยตกเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นนานถึง ห้าสิบ ปีเต็มนั่นเองครับ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นั้นประเทศจีนณเวลานั้นถูกปกครองโดยพรรคการเมืองชื่อก๊กมินตั๋งโดยมีเจียงไคเชกครองตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับทำให้เป็นครั้งแรกในรอบครึ่งศตวรรษที่จีนแผ่นดินใหญ่กับเกาะไต้หวันใช้รัฐบาลเดียวกันในการบริหารงาน ไต้หวันนั้นอยู่กับจีนแผ่นดินใหญ่มา สี่ ปีครับคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ระหว่างนั้นที่จีนแผ่นดินใหญ่มีเหตุสงครามกลางเมืองขึ้นเนื่องจากประชาชนจำนวนมากไม่พอใจการทำงานของรัฐบาลเจียงไคเชกที่บริหารผิดพลาดหลายอย่าง ตัวอย่างก็อย่างเช่นรัฐบาลไปทำลายเขื่อนเพื่อสกัดกั้นกองทัพญี่ปุ่นที่เข้ามารุกรานในชื่อกลยุทธ์ Yellow River Flood ซึ่งการสกัดกั้นญี่ปุ่นทำได้จริงครับแต่ด้วยน้ำท่วมรุนแรงทำให้ประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่ในบ้านชั้นเดียวหนีไม่ทันมีการประเมินว่าชาวบ้านผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตขั้นต่ำ สี่แสน คนเลยนะครับ และไม่ใช่แค่การรบกับญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแต่รัฐบาลของเจียงไคเชกยังก่อข้อผิดพลาดหลายจุดครับโดยเหมาเจ๋อตุงเคยเขียนบทความเอาไว้ในหนังสือสันนิพนธ์เหมาเจ๋อตุงว่าทุนผูกขาดของอเมริกากับทุนขุนนางในหน้าของเจียงไคเชกได้ผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้นและเข้าควบคุมชีวิตทางเศรษฐกิจทั่วทั้งประเทศผลก็คือเงินเฟ้อถึงขั้นสุดขีดราคาสินค้าสูงลิ่วเป็นประวัติการณ์อุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมประชาชาตินับวันแต่จะล้มละลายชีวิตความเป็นอยู่ของมวลชนผู้ใช้แรงงานข้าราชการและครูนับวันมีแต่จะเลวลง ด้วยความไม่พอใจในการบริหารบ้านเมืองของพรรคก๊กมินตั๋งที่กุมอำนาจของชาติไว้แต่ล้มเหลวในทุกๆด้านนะครับทำให้หลังจบสงครามโลกครั้งที่สองณเวลานั้นพรรคคอมมิวนิสต์จีนของเหมาเจ๋อตุงได้รวบรวมพลพรรคจนมีปริมาณกำลังทหารไม่เป็นรองรัฐบาลสุดท้ายก็เลยเกิดสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบขึ้นมาครับ และในท้ายที่สุดพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นฝ่ายชนะนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าเหมาเจ๋อตุงประกาศชัยชนะเหนือพรรคก๊กมินตั๋งและเปลี่ยนชื่อประเทศจากสาธารณรัฐจีนหรือ Republic of China หรือตัวย่อก็คือ อาร์ โอ ซี เป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือ People Republic of China หรือตัวย่อก็คือ พี อาร์ ซี ครับ เมื่อเจียงไคเชกแพ้สงครามที่จีนแผ่นดินใหญ่เขาจึงพาผู้สนับสนุนจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน คนอพยพมาที่เกาะไต้หวันครับและประกาศยึดอำนาจจากคนพื้นเมืองพร้อมตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นโดยกล่าวอ้างต่อสังคมโลกว่าจีนบนเกาะไต้หวันภายใต้การปกครองของก๊กมินตั๋งต่างหากคือจีนตัวจริง สถานการณ์ในตอนนี้ถูกเรียกว่า Two Chinas นะครับเพราะว่ามีสองรัฐบาลที่อ้างสิทธิ์โดยชอบธรรมว่าตัวเองคือผู้มีอำนาจตัวจริงของประเทศจีนโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ตั้งอยู่บนจีนแผ่นดินใหญ่มีชื่อประเทศว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนส่วนพรรคก๊กมินตั๋งที่เป็นรัฐบาลพลัดถิ่นตั้งอยู่บนเกาะไต้หวันใช้ชื่อประเทศเดิมนั่นก็คือสาธารณรัฐจีนนั่นเองครับ สังคมโลกในช่วงนั้นจึงเต็มไปด้วยความสับสนอย่างมากครับเพราะว่ามีสองจีนคือจีน พี อาร์ ซี กับจีน อาร์ โอ ซี แล้วรัฐบาลไหนควรมีอำนาจเพียงหนึ่งเดียวในการปกครองประเทศจีนกันแน่เวลาจะติดต่อกับจีนต้องเลือกที่จะไปคุยกับใคร โดยในช่วงแรกก็คือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลายประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกายอมรับรัฐบาลของฝั่งไต้หวันนะครับเพราะไม่อยากยอมรับจีนแผ่นดินใหญ่ที่ถูกปกครองด้วยพรรคคอมมิวนิสต์แต่ในเวลาต่อมาด้วยทิศทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปครับสหรัฐต้องการแรงสนับสนุนจากจีนแผ่นดินใหญ่เพื่อค้ำยันกับรัสเซียที่กำลังแผ่อำนาจในสงครามเย็นทำให้สหรัฐเปลี่ยนท่าทีจากที่เคยสนับสนุนจีนไต้หวันมาเป็นสนับสนุนจีนแผ่นดินใหญ่แทน โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สหประชาชาติทำการรับรองจีนแผ่นดินใหญ่หรือ พี อาร์ ซี ในฐานะตัวแทนจีนเพียงหนึ่งเดียวครับ เมื่อได้รับการรับรองจากสหประชาชาติแล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนจึงเพิ่มความชัดเจนด้วยการวางแนวคิด One China หรือจีนเดียวขึ้นมาครับโดยระบุว่าจีนกับไต้หวันไม่เคยแยกจากกันไต้หวันเป็นของจีนโดยตลอดตั้งแต่แรกดังนั้นประเทศใดก็ตามถ้าต้องการมีความสัมพันธ์กับจีนห้ามมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลไต้หวันเพราะนั่นไม่ใช่ตัวแทนของประเทศโดยชอบธรรม ในมุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนมองว่าเกาะไต้หวันเป็นเหมือนจังหวัดหนึ่งของตัวเองเสมอมานะครับดังนั้นไม่ช้าก็เร็วต้องรวมไต้หวันเข้ามาอยู่ด้วยกันภายใต้แนวทางจีนเดียว เมื่อจีนแผ่นดินใหญ่วางจุดยืนที่ชัดเจนแบบนี้ทำให้ชาติอื่นๆทั่วโลกต้องเลือกข้างครับว่าจะอยู่ข้างไหนและประเทศส่วนใหญ่รวมทั้งไทยต้องเลือกตัดความสัมพันธ์กับประเทศสาธารณรัฐจีนหรือไต้หวันแม้แต่สหรัฐเองก็ต้องปิดสถานทูตในกรุงไทเปนะครับจนทำให้ไต้หวันต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในประชาคมโลกอย่างไรก็ตามในเบื้องหลังนั้นสหรัฐยังมีสายสัมพันธ์แบบไม่เป็นทางการกับไต้หวันมาตลอดครับและเป็นคู่ค้าในการขายอาวุธอย่างต่อเนื่องโดยภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนก้าวกระโดดกลายมาเป็นหนึ่งในผู้นำทางเศรษฐกิจของโลกครับขณะที่ไต้หวันก็ไม่น้อยหน้านะครับพวกเขายืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่งจนได้รับการยกย่องว่าเป็นสี่เสือแห่งเอเชีย อุตสาหกรรมหลายอย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันเติบโตอย่างมากจนกลายเป็นผู้ผลิตชิปที่มีส่วนแบ่งในตลาดมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่จีนกับไต้หวันกำลังสร้างเศรษฐกิจของตัวเองให้เติบโตไปเรื่อยๆในทิศทางของการเมืองนั้นไต้หวันในยุคของพรรคก๊กมินตั๋งเป็นรัฐบาลมีความเชื่อในหลักการจีนเดียวเหมือนกันนะครับแต่จีนเดียวในความหมายของพวกเขาคือพรรคก๊กมินตั๋งไปยึดอำนาจคืนจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ อย่างไรก็ตามยิ่งเวลาผ่านไปที่จีนแผ่นดินใหญ่เรืองอำนาจมากขึ้นหนทางกลับไปครองอำนาจในจีนแผ่นดินใหญ่ของพรรคก๊กมินตั๋งดูเลือนรางมากขึ้นไปเรื่อยๆ โดยในระหว่างที่พรรคก๊กมินตั๋งครองอำนาจอยู่ที่เกาะไต้หวันก็เกิดกลุ่มที่มีชื่อว่าขบวนการเอกราชไต้หวันโดยมีเป้าหมายเพื่อจะแยกไต้หวันเป็นเอกราชที่แท้จริงจากนั้นในเวลาต่อมาแนวคิดนี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นเป็นพรรคการเมืองที่มีชื่อว่าพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือพรรค ดี พี พี ครับ โดยจุดยืนของพรรค ดี พี พี นั้นไม่ต้องการรวมชาติใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องการแนวคิดจีนเดียวด้วยโดยพรรค ดี พี พี ไม่ฝักใฝ่จีนครับความต้องการคือผลักดันให้ไต้หวันเป็นประเทศอิสระได้รับการยอมรับจากนานาประเทศในหลักความคิดว่าจีนก็จีนไต้หวันก็ไต้หวันคนละประเทศกันต่างคนต่างมีวัฒนธรรมของตัวเองจีนนั้นพยายามผลักดันแนวทางหนึ่งประเทศสองระบบครับคือจะให้ไต้หวันมีการเลือกตั้งปกครองตัวเองได้แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้อาณัติของจีนนะครับแต่ว่าฝั่งพรรค ดี พี พี ของไต้หวันนั้นต้องการแยกประเทศออกมาให้ชัดเจนครับไม่ต้องมายุ่งกันและเตรียมผลักดันให้ไต้หวันกลายเป็นประเทศที่ถูกรับรองจากสหประชาชาติด้วย โดยนับจากปี สองพัน จนถึงปัจจุบันมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของไต้หวันทั้งหมด หก ครั้งนะครับ เป็นพรรค ดี พี พี ชนะไปถึง สี่ ครั้ง โดยการเลือกตั้งครั้งล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ ไช่อิงเหวิน ตัวแทนจากพรรค ดี พี พี เอาชนะคู่แข่งจากพรรคก๊กมินตั๋งอย่างขาดลอย ด้วยคะแนนเสียงทิ้งห่างมากกว่า สองล้านหกแสนเสียง เป็นชัยชนะถล่มทลายแบบแลนสไลด์ครับ ซึ่งทำให้เห็นท่าทีเลยนะครับว่าคนในไต้หวันเองอยากแยกตัวเป็นเอกราชมากเกินกว่าครึ่งแล้ว ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว บี บี ซี หลังได้รับการเลือกตั้งนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องประกาศตัวว่าเป็นเอกราช และเราเป็นประเทศเอกราชอยู่แล้ว เราเรียกตัวเองว่าสาธารณรัฐจีนหรือไต้หวัน เธอบอกว่าเรามีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ เรามีเศรษฐกิจที่ดีในระดับที่น่าพอใจ ดังนั้นเราสมควรได้รับความเคารพจากประเทศจีน เรื่องราวก็เลยคาราคาซังแบบนี้มาหลายปีครับ เพราะว่าจุดยืนของทั้งสองนั้นแตกต่างกัน ฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์ มองว่าในประวัติศาสตร์ไต้หวันเป็นของจีนมาก่อน ก่อนจะถูกเจียงไคเชกยึดครองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ดังนั้นในปัจจุบันไต้หวันก็ต้องกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของจีนตามเดิมนะครับ ส่วนฝั่งไต้หวันนำโดยพรรค ดี พี พี มองว่าไต้หวันมีประวัติศาสตร์ของตัวเอง มีการเลือกตั้ง มีระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง แถมในรอบ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา มีแค่ สี่ ปีเท่านั้นที่ไต้หวันมีรัฐบาลร่วมกับจีนแผ่นดินใหญ่ คือในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เราเล่าให้ฟังไปตอนต้นนั่นนะครับ ดังนั้นไม่เห็นมีความจำเป็นต้องไปเป็นส่วนหนึ่งของจีนอีกแล้ว และกำลังหาทางออกที่ลงตัวที่สุดอยู่ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับ แต่จนถึงตอนนี้อยากชวนคุณผู้ชมที่ติดตามพอดแคสต์ของ workpoint today ติดตามเราทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast แล้วก็ Podbean รวมไปถึงทุกช่องทางพอดแคสต์ กดค้นหาชื่อรายการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น workpoint today Explainer เรามีสาระความรู้ดีๆมาให้ฟังกันทุกวันขอบคุณมากครับ ตามปกติแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติก็ตึงเครียดอยู่แล้วนะครับ แต่ดราม่าเพิ่มความทวีคูณเมื่อแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเข้าเยี่ยมไต้หวัน และได้เข้าพบกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินทำให้เพโลซีเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสที่สุดของสหรัฐที่มาเยือนไต้หวันในรอบ ยี่สิบห้า ปีครับ แนนซี่เพโลซีกล่าวตอนมาเยือนว่าวันนี้โลกจำเป็นต้องเลือกแล้วว่าจะยืนอยู่ข้างประชาธิปไตยหรือเผด็จการ ความตั้งใจของอเมริกาคือดำรงไว้ซึ่งประชาธิปไตยทั้งกับไต้หวันรวมถึงทุกประเทศทั่วโลก การพูดลักษณะนี้เป็นการโยนแรงกดดันใส่จีนว่าถ้าหากมีการคุกคามมากเกินไปอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับสหรัฐได้เช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามการเดินเกมของเพโลซีทำให้ฝั่งจีนไม่พอใจอย่างหนักครับ เพราะสหรัฐให้ค่ากับไต้หวันและถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของจีน หวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนกล่าวนะครับว่าผู้ที่เล่นกับไฟจะไม่มีจุดจบที่ดีและผู้ที่กระทำผิดต่อจีนจะต้องถูกลงโทษ การเยือนสหรัฐของเพโลซีทำให้ประเด็นจีนเดียวหรือแยกไต้หวันเป็นเอกราชกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งนะครับซึ่งในโลกออนไลน์ต่างคนต่างก็ออกมาแสดงจุดยืนกันตัวอย่างเช่นแจ็คสันหวังศิลปินจากวง ก็อตเซเว่น ที่มีคุณพ่อเป็นนักกีฬาเหรียญทองเอเชียนเกมของสาธารณรัฐประชาชนจีนได้แชร์รูปภาพที่มีคำว่าโลกนี้มีแค่จีนเดียวขณะที่จีนเองก็มีการแสดงสัญญานุภาพด้วยการซ้อมรบใหญ่และใช้กระสุนจริงหกจุดรอบเกาะไต้หวันนะครับจนเรือพาณิชย์ต้องเปลี่ยนเส้นทางกันวุ่นวายและสายการบินต่างๆต้องประเมินสถานการณ์อย่างเร่งด่วนเช่นการบินไทยล่าสุดก็ยกเลิกไฟล์กรุงเทพไทเปไปก่อนชั่วคราวเลยแหละครับปมของจีนกับไต้หวันนั้นยังคงไม่สามารถหาข้อสรุปอันใกล้นี้ได้นะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีจุดยืนเป็นของตัวเองแต่ว่านานาชาติก็จับตาอย่างใกล้ชิดแหละครับว่ามันจะบานปลายไปกว่าแค่การดูเชิงกันหรือไม่ในขณะที่ตัวแปรสำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาที่จะต้องเลือกตัดสินใจว่าจะวางตัวอย่างไรในสถานการณ์ที่ล่อแหลมแบบนี้แหละครับ และนี่คือ Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องใน อี พี นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามการสรุปข่าวสารสาระให้เข้าใจง่ายๆที่เดียวจบกับ Explainer ได้ในทุกช่องทางพอดแคสต์ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้